อ่าสวัสดีนะครับผมนะวันนี้มาพบกับผมนะพี่แป๊ะ เต็มแข้งจบทุกคู่สู้ทุกลีกนะพี่โคตรบอลของแท้ต้องที่นี่ที่เดียวเออสวัสดีวันนี้ด้วยวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะพี่นะ เออวันนี้คัดสรรมาเน้นๆมาให้สี่คู่เลยแล้วกันเริ่มไปจากคู่ที่หนึ่งนะพี่นะเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโต๊กซิตี้สโต๊กซิตี้ อ่าราคาตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้เซาท์แฮมป์ตันต่อหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะผมนะคู่ที่สองเบรนท์ฟอร์ด เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะพี่ราคาตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้เบรนท์ฟอร์ดต่อลูกควบลูกครึ่งเช่นกัน อ่าส่วนคู่ที่สามนะพี่เอซีมิลานนะพี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโปลีนะพี่นะราคาตลาดหลักทรัพย์ อ่าเป็นทีมเจ้าบ้านเอซีมิลานต่อปอปอนะผมนะอ่าส่วนคู่ที่สี่นะพี่จะเป็นใครไม่ได้นะเวิร์บวกนะพี่นะ เอ เอฟ เค โพคลาวนะพี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกระดอนมุน อ่ามามองกันที่คู่แรกเลยแล้วกันนะครับผมนะอ่าคู่นี้นะพี่ผมแนะนำให้มองไปทางด้านทีมเยือนนะผมนะเพราะถ้าวัดอ่าผลงานมีสถิตินอกบ้านลีกครับที่แข็งแกร่งเมื่อพ่ายในเวลาปกติแค่หนเดียวจากสิบนัดที่ผ่านมาและเข้าวินถึงหกนะพี่นะแถมห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งถือว่าไม่แย่เลยทีเดียวต่างจากทีมเจ้าบ้านผลงานห้านัดหลังสุดแพ้ไปถึงสี่นัดเสมอหนึ่งเมื่อเปรียบเทียบกันดูแล้วต่อให้ต่างชั้นแต่ทางด้านทีมเยือนลีกครับเขาเก่งจริงนะพี่เข้าวินจากหกเออหกนัดจากสิบนัดที่ผ่านมานะผมนะมาดูทางด้านความพร้อมของทีมเจ้าบ้านก่อนเลยกัน ทีมเจ้าบ้านถือว่าฟอร์มค่อนข้างแย่เลยทีเดียวถ้าวัด head to head ห้านัดหลังเป็นทางเจ้าบ้านนะชนะสองเสมอเป็นหนึ่งและแพ้ไปอีกสองสกอร์ห่างไม่เคยเกินหนึ่งลูกคู่นี้ออกได้ทุกหน้าแต่ก็ใช่ว่าพวกเขาจะเล่นได้ไม่ดีนะผมได้เล่นในบ้านแถมเจอกับทีมลีกรองโค้ชพวกเขาต้องการแก้ตัวต่อหน้าแฟนบอลอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผมนะทางด้านทีมเยือนต่อเลยแล้วกัน ฟอร์มพวกเขาตอนนี้ห้านัดหลังสุดแพ้ไปหนึ่งเสมอไปสามแล้วก็ชนะมาอีกหนึ่งนะผมนะแล้วยิ่งฟอร์มของลีกครับพวกเขาเป็นทีมม้ามืดพอสิบนัดในลีกครับเข้าวินไปถึงหกน้ำมองแล้ววันนี้พวกเขาจะนำรักษาสถิติดีขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปพวกเขาจะเพิ่งแพ้เกมแรกจากห้านัดหลังสุดนัดที่ไปเยือนล่าสุดผมมองว่าทีมเยือนได้เปรียบเรื่องฟอร์มนิดหน่อยแต่ก็ประมาททีมเจ้าบ้านไม่ได้นะผมเพราะพวกเขามาจากลีกใหญ่ของอังกฤษมองแล้วถ้าไม่มีอะไรพลาดนะพี่นะทีมเยือนน่าจะยังเสมอหรือแพ้ไม่เกินหนึ่งลูกเออยิ่งราคาเปิดมาสูงแบบนี้บวกกับสถิติที่ผ่านมาพวกเขาได้เปรียบกันเลยทีเดียว อ่ามาด้านมาดูทางด้านตัวผู้เล่นบ้างนะผมนะผู้รักษาประตูทางเซาท์แฮมป์ตันเปิดมาด้วยแม็กคาที่คู่เซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นเบลลิสนะผมนะจับคู่กับกอร์ดอนส่วนทางขวาเป็นบรีนะผมนะทางซ้ายเป็นแมนนิงอ่าคู่ตรงกลางนะผมเป็นอาริโบกับอุโกชุกบูนะผมนะส่วนหน้าสี่ตัวมีอดัมลานาน่าบัญชาเกมลุกนะผมนะแล้วก็กอนเน่แล้วก็เฟสเชอร์นะพี่นะส่วนหน้าเป้าเป็นนิวอาร์มสตรองนะครับผมนะ อ่ามาดูทางด้านทีมเยือนบ้างเลยละกันนะผมนะสโต๊กซิตี้อ่าเปิดมาด้วยผู้รักษาประตูก่อนเลยโยฮันสันนะพี่เซนเตอร์ฮาล์ฟสามตัวมีโรสฟิลิปแล้วก็กิฟสันนะผมนะส่วนทางแบ็คขวามีชามันเดอร์ทางซ้ายเป็นโบกาเต้อ่าตรงกลางสี่ตัวมีบูเกลอร์ทอมสันคูมานแล้วก็มานฮูปนะพี่ส่วนหน้าเป้าลาตะข่ายคงเป็นใครไม่ได้นะตอนนี้เออแคนนอนนะครับผมนะ เออมาดูทัศนะของผมเลยคู่นี้ผมมองนะผมนะผมมองไปที่ทีมเยือนนะครับผมนะ อ่าเปรียบเปรียบเรื่องฟอร์ม ผมว่าทีมเยือนน่าจะเสียเปรียบเรื่องแค่ชั้นเชิงอย่างเดียว อ่าแต่ถ้านับจากสถิตินะพี่ที่เจอกัน ราคานี้ถือว่าเยอะเกินไปอ่าฟันตรงผมให้ลองสโต๊กโขกเสมอแน่นอนนะผมนะคู่นี้ <coughs> ขออภัยด้วยนะผมมากันต่อคู่ที่สอง อ่าทางด้านเบรนท์ฟอร์ดไม่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเชฟฟิลด์ในราคาตลาดหลักทรัพย์เปิดให้เบรนท์ฟอร์ดตอนหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งคู่นี้ผมมองไปทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะพี่มีสถิติในบ้านเป็นจุดขายด้วยการชนะถึงสี่จากห้าเกมหลังสุดทุกรายการแถมมีเกมรุกนะผมนะอันดุดันด้วยการซัดกระจายไปสิบหกลูกและกระทุ้งไปถึงเก้าในสองนัดล่าสุดแถมบวกกับเจอทีมรองไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งสักเท่าไหร่นะเพราะห้านัดหลังสุดทีมเยือนแพ้สองเสมอหนึ่งชนะไปอีกสอง อ่าแต่ก็ประมาทพวกเขาไม่ได้เช่นกันนะซึ่งถ้าวัดด้วยผลงานทางด้านเจ้าบ้านได้เปรียบอยู่ทั้งชื่อชั้นและผู้เล่นแถมตัวผู้เล่นเกมรุกนั้นกำลังจัดจ้านกันเลยทีเดียวเชียว อ่ามาดูความพร้อมของทีมเจ้าบ้านนะผมนะอ่าฟอร์มในลีกพวกเขาก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่ถ้าว่ารายการบอลถ้วยพวกเขาต้องเต็มที่อ่าที่เพื่อโอกาสเข้ารอบต่อไปยิ่งเจอทีมจากลีกรองแถมทรงบอลดีแน่นอนกว่าแน่ยิ่งนับสถิติ head to head ก็ชนะมาสามเกมหลังชนะรวดมาได้เลยนะผมนะนัดนี้ได้เปรียบทุกอย่างได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลบวกกับฟอร์มถล่มประตูถือว่ามาดีเลยทีเดียวนะแต่เกมรับพวกเขาก็เสียไปถึงหกประตูต้องมาลุ้นกันว่าเกมรับนัดนี้ rotation ทั้งแผงใหม่นะผมนะเพราะได้ให้ผู้เล่นหน้าใหม่เออหรือคนที่ไม่ได้โอกาสมาแสดงศักยภาพมองแล้วไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับนัดนี้ อ่าส่วนทางด้านทีมเยือนนะผมนะเป็นทีมจากลีกรองฟอร์มก็พอๆกันเลยแต่ถ้าว่าพวกเขาเป็นทีมที่เกมรุกตอนนี้กำลังฝืดต้องมาลุ้นกันว่าเกมรุกเขาจูนเครื่องกันติดหรือไม่ อ่าเป็นทีมที่ชนะจากลูกตั้งเตะและลูกนิ่งซะเป็นส่วนมากนัดนี้มองดูแล้วถ้าพวกเขาได้โอกาสลูก set piece บ่อยๆนะก็จะทำอันตรายได้เหมือนกัน เออเพราะที่ผ่านมาในลีกครับลงเล่นนอกบ้านมาตลอดดูแล้วเกมเยือนนัดนี้นกเค้าแมวดูไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่ถ้าว่าดูการเฉียบคมในเกมรุกเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะพี่ฟอร์มดุดันเหนือกว่านิดหน่อย อ่ามาทางด้านตัวผู้เล่นบ้างเลยนะครับผมนะทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะพี่เปิดมาด้วยผู้รักษาประตูนะพี่วินมาซันนะผมนะส่วนทางซ้ายเป็นเมกุม่านะผมนะตรงกลางคู่เซนเตอร์ฮาร์เป็นฟันเดอร์เบิร์กกับคิสยองมีนะผมนะทางขวาเป็นโลสเรฟนะผมนะคู่ตรงกลางสามตัวเป็นเยนเซ่นนะนอกาดแล้วก็ยานเนลนะผมนะส่วนหน้าสามตัวมีวิซาชาร์เดอร์แล้วก็วิลเลียมคาวาโยนะผมนะ อ่าส่วนกองหน้าล่าละขายก็เป็นชาร์เดอร์แน่นอนนะผมนะการันตีมาดูทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์นะพี่ทีมลีกรองมาเยือนทีมแข็งแกร่งเกมรุกดุเดือดขนาดนี้เขาก็ต้องจัดทัพมาไม่แพ้กันเลยนะผมนะมาที่ผู้รักษาประตูนะพี่ริชาร์ดคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟสามตัวมีพาลเมอร์เบอร์นาร์ดยอฟรานะผมนะอ่าตรงกลางสี่ตัวมีอิงเกลสันนะพี่แบนแนนนโลแล้วก็วาเรดี้หน้าสามตัวมีมูซาบ้าวินดัสส่วนกองหน้าล่าตะข่ายคงเป็นมาใครไม่ได้นะพี่นอกจากสมิธนะฮะผมนะ อ่ามาที่คู่นี้ผมขออนุญาตฟันธงต่อเป็นฟอร์ดอันตรายกว่าที่คิดแน่นอนนะฮะ มากันต่อคู่ที่สามเลยนะผมนะ อ่ามาที่กันโซซีเรียอาอินเตอร์ลีนะผมนะตอนนี้คู่เอกของวันนี้อ่าของกันโซต้องคงเป็นใครไม่ได้นะ เอซีมิลานทีมเจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนาโปลีนะผมนะในราคาตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้ทีมเจ้าบ้านเอซีมิลานต่อปอปอ คู่นี้ผมให้มองมาทางด้านทีมเยือนนะพี่ถึงจะเสียเปรียบในเรื่องสภาพร่างกายและยิ่งฟอร์มห้าเกมหลังสุดฟาดชัยมาห้านัดรวดอีกทั้งขุมกำลังหลักยังอยู่กันครบเพราะทางด้านทีมเจ้าบ้านขาดตัวหลักไปถึงสองตัว เออพอมีติดโทษแบนจัดจากนัดที่แล้วค้างเหลืออยู่ต้องมาลุ้นกันว่าทางด้านปีศาจแดงดำจะงัดฟอร์มเก่งในบ้านได้หรือไม่นะผมนะ อ่าส่วนตอนนี้นะผมนะทางนาโปลีผมว่า น่ากลัวเหมือนกันนะห้านัดหลังสุดชนะเข้าวินไปถึงห้านัดรวดเลย เออมาดูทางทีมเจ้าบ้านเลยกว่านะทำความพร้อมนะผมนะทีมเจ้าบ้านฟอร์มในลีกพวกเขาก็ขึ้นขึ้นลงลงนะผมนะ อ่าเกมนัดล่าสุดถูกเลื่อนออกไปจะได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายและได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลต้องมาดู line up จะเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนเออเพราะทางด้านทีมเยือนจะทัพชุดใหญ่มาสู้ฟัดอย่างแน่นอนนะผมนะต้องมาลุ้นเกมรับจะเอาเกมรุกของทางด้านทีมเยือนอยู่หมัดหรือไม่ฟอร์มห้านัดหลังสุดแบ่งไปชนะสามและแพ้ไปสอง อ่าส่วนมาดูทางด้านทีมเยือนผมนะผู้มาเยือนอ่านาโปลีฟาดชัยติดต่อกันมาห้านัดติดโอ้โห ฟอร์มกำลังร้อนแรงกันเลยทีเดียวนะผมนะอีทั้งขุมกำลังหลักกันอยู่เกือบครบนะพี่นะอ่าแถมห้านัดหลังสุดกดไปสิบสองตรงเสียไปแค่หนึ่งลูกเท่านั้นอ่าไม่ใช่ว่าเกมรับไม่ใช่เกมรุกดีอย่างเดียวนะพี่เกมรับเขาของแท้เหมือนกันนะผมนะอ่าแถมเก็บ clean sheet ไปถึงสี่นัดนะผมนะดูแล้วนัดนี้น่าจะสู้กันสนุกทางด้านทีมเยือนถือไพ่ได้เปรียบทางด้านตัวผู้เล่นเล่นน้อย เออเพราะทางเจ้าบ้านขาดกำลังหลักไปถึงสองคนต้องมาลุ้นกันว่าตัวที่ขึ้นมาทดแทนจะมีประสิทธิภาพเหมือนคนเก่าหรือไม่แต่ก็เป็นโอกาสดีเพราะสองทีมนี้ขับเคี่ยวกันอยู่ในลีกแต่ทางด้านทีมเยือนถือว่าหัวตาราง อ่าในลีกเกมนี้เป็นทีม ถือว่าทางเจ้าบ้าน พูดถึงฟอร์มก็ขึ้นขึ้นลงลงนะพี่แต่ทางด้านทีมเยือน ห้านัดหลังสุดไม่แพ้เคยเลยฟอร์มโคตรร้อนโคตรแรง เออและที่สำคัญนะพี่นะเกมรุกของพวกเขาก็ซัดไม่เลี้ยงเช่นกันนะผมนะมาดูทางด้าน line up ตัวผู้เล่นบ้างเลยแล้วกัน อ่ามาทางด้านเจ้าบ้านเอซีมิลานนะเปิดมาด้วยผู้รักษาประตูนะมีไมค์เมยองอ่าคู่เซนเตอร์ฮาร์เป็นฟิยาโกโทโมรีกับแมทธิวนะผมนะอ่าทางขวาเป็นโรยัลนะผมนะอ่าทางซ้าย เตโอแอนนองเดส ติดโทษแบนต้องส่งเทราซิโนลงมา อ่าส่วนคู่เซนเตอร์ฮาร์ฟนะผมนะมีลอฟตัสเอ้ยมีคู่เซนเตอร์ฮาร์ฟคู่กลางรับนะผมลอฟตัสชีกับโฟฟาน่า อ่าส่วนหน้าสี่ตัวมีชุกวูซี่นะพี่ภูริสิกนะผมนะลาฟาเอลเลอเอากองหน้าลาตาไข่คงเป็นโมลาต้านะผมนะ เออเพราะเทมมี่อับราฮัมกำลังเจ็บอยู่นะผมนะ เกมนี้นะมิลานนะเสียเปรียบเล็กน้อยนะพี่ตัวเปลี่ยนก็ไม่ค่อยมี ผีจากด้านทางด้านนาโปลีนะพี่นะจัดเต็มชุดใหญ่นะพี่นะผู้รักษาประตูเปิดมาทางด้านมิลัสเลยละกัน คู่เซนเตอร์ฮาร์เป็นลามันนี่นะผมนะบูกาตินอเนี่ยผมนะแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นโอลิเวล่า ฝั่งขวาเป็นดีลอเซโซนะผมนะตรงกลางสามตัวมีออกินซ่าเบลลี่กิลมอร์และแม็ก โทมิเน่ อ่าส่วนหน้าสามตัวนะพี่โปเลติโน่นะพี่ยืนทางขวาลูกากูยืนหน้าล่าตาข่ายทางซ้ายเป็น คาวาสติเรียนนะครับผมนะถือว่าไม่แย่เลยนะคู่นี้ เออน่าจะขับเคี่ยวกันสนุกนะพี่นะเตะกันเวลาคิกออฟตีสองสี่สิบห้านาทีบ้านเรา อ่าฟันธงนะพี่ลองนาโปลีมีของดีมาฝากนะผมนะคู่นี้ อ่าคู่นี้จะเป็นใครไม่ได้นะพี่เพราะนาโปลีพูดถึงฟอร์มพูดถึงอะไรแล้วแต่เป็นทีมที่ซัดเขาเยอะและเสียแค่หนึ่งประตูเท่านั้นจากห้านัดหลังสุด เป็นงานลำบากของทางเจ้าบ้านแล้วกันนะผมนะ เออพอเจ้าบ้านสามนัดหลังสุดเก็บชัยชนะมาได้แค่หนึ่งนัดเอง มาดูทางด้านคู่ต่อไปเลยนะผมนะคู่เวิร์บวกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์ อ่าราคาตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนต่อปอปอ คู่นี้เป็นบอลถ้วย ดี เอฟ เอ โพคลาวนะผมนะ อ่าคู่นี้ผมมองให้ทางด้านทีมเยือนถึงสองนัดล่าสุดจะแพ้มาสองเกมติดก่อนหน้านี้สี่เกมหลังชนะสามแพ้ไปหนึ่งแล้วมาโคจรเจอกับทีมหน้าน้องใหม่ที่หน้าเก่าอย่างเวิร์บวกนะพี่ทางด้านทีมเจ้าบ้านต้องพยายามเค้นฟอร์มกลับมาซึ่งถ้าเปรียบเทียบฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ทางด้านทีมเยือนมีแต้มมากกว่าแล้วยิ่งเกมนี้บอลถ้วยของเก่าแก่ของทางเยอรมัน เออทางด้านทีมเยือนก็จะน่าจะไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันนะผมนะต้องเรียกศรัทธาแฟนบอลกลับมาให้ได้ อ่ามาดูทางด้านความพร้อมของทีมทั้งสองทีมเลยแล้วกันนะพี่นะทีมเจ้าบ้าน พวกเขาไม่สามารถทำประตูได้เลยนะผมซึ่งทำให้เวิร์บวกพ่ายแพ้ไปถึงสามนัดเสมอไปสองและชนะเพียงนัดเดียวจากหกนัดหลังสุดแต่ก็ใช่ว่าพวกเขาจะยอมง่ายๆเพราะต้องเล่นต่อหน้าแฟนบอลด้วยแล้วต้องมาเล่นบอลถ้วยอันเก่าแก่อีกทางด้านทีมเยือนคงจะมาเต็มระบบที่จะงัดออกมาได้ อ่าแต่มองแล้วนั่นนี้นะผมทางด้านเจ้าบ้านต้องเน้นพออยู่สมควรเหมือนกันเพราะถ้าว่าพวกเขาตกรอบก็คงเหลือแต่บอลลีกอ่าและยิ่งตอนนี้ในลีกนะพี่นะขับเคี่ยวกันโคตรยาก นะผมนะเพราะมีทีมคู่ทีมที่สู้ทีมใหญ่ๆได้สูสีเยอะเหมือนกันนะพี่ทางบุนเดสกาเยอรมัน น่ากลัวนะคู่นี้ไม่รู้เวิร์บวกจะตบดอร์ทมุนด์หรือดอร์ทมุนด์จะตบเวิร์บวกนะผมนะอ่าแต่ถ้าดูของผมเนี่ยเดี๋ยวรอดูฟันธงดีกว่า อ่ามาดูทางด้านทีมเยือนมีผลงานที่น่าผิดหวังนะโดยเฉพาะผลงานเกมนอกบ้านที่ล่าสุดแพ้กับอัลฟ์บวก ซึ่งนับการเป็นแพ้มาต่อเนื่องสี่เกมติดต่อกันแล้วในเกมนอกบ้านซึ่งวันนี้พวกเขาจะตั้งเป้าที่กลับมาสู่ผลงานที่ดีอีกครั้งโดยใช้เกมนี้เป็นตัวปลดล็อกซึ่งโคจรมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ภาพรวมก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งอะไรนักรวมไปถึงภูมิหลังการเจอกับเจ้าบ้านคงยังคงเหนือกว่า และมีโอกาสสูงที่พวกเขาจะคืนฟอร์มเก่งในเกมวันนี้นะผมนะมาดูทางด้าน line up ตัวผู้เล่นของทีมคู่นี้เลยแล้วกัน อ่ามาทางทีมเวิร์บวกก่อนเลยนะผมนะผู้รักษาเป็นตูกาบาล่านะผมนะ อ่าคู่เซนเตอร์ฮาร์เป็นคูลิลาคิสนะผมวัฟโดคู่ แบ็คขวาเป็นปาคูนะฝั่งซ้ายเป็นเมเล่ อ่าตรงกลางมีอาโนกับเอิร์ธชานะผมนะหน้าสี่ตัวมีโทมัสแล้วก็วินแล้วก็วิมเมอร์นะหน้าเป้าเป็นอามูรา อ่าส่วนทางทีมเยือนนะพี่นะ ผู้รักษาประตูคงจะเป็นใครไม่ได้เป็นมาร์คโคเบลนะมันคู่เซนเตอร์ฮาร์ฟมีชาลอตตันเบรกนะผมนะ อ่าส่วนซูเล่นี่ยังไม่ confirm นะผมนะขยับไปที่ทางขวาก่อนเลย อ่าทางขวาเป็นเอฟเรชานนะผมนะทางซ้ายเป็นเบนเซไบนี่นะผมนะตรงกลางรับเป็นคู่เมชาจับคู่กับคอสซาโกลสนะผมนะคู่ตรงหน้าสี่ตัวมียอนมาเล่นเล่นทางขวายูเล่นบันบัญชาหน้าต่ำและทางซ้ายเป็นกิตเทน อ่าส่วนหน้าเป้าจะเป็นใครไม่ได้นะพี่กิรัสซี่ลงล่าตาข่าย นะผมนะ ดูแล้วนะพี่คู่นี้ผมขออนุญาตฟันธงต่อดอร์ทมุนด์นะพี่ลุ้นมันแน่นอนนะครับผมนะ อ่าสำหรับวันนี้คัดมาให้เรียบร้อยนะพี่สี่คู่เด็ดๆนะพี่บอกโดนโดนแน่นอนนะพี่นะอ่าแล้วค่อยมาพบกันใหม่กับผมนะพี่แป๊ะล่อเต็มแข้งจบทุกคู่สู้ทุกลีกนะพี่โคตรบอลนะของแท้นี่ต้องที่นี่ที่เดียว อ่าไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ